พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงนะครับผู้ใดหาควายใหญ่พี่น้องเฮาผู้ใดหาควายใหญ่ควายอ่างนะครับ แล้วก็ควายผูนะครับ เป็นลูกไส้ของเจ้าไม้พี่น้องเฮาแล้วอีกตัวหนึงก็เป็นลูกไส้ของเพชรลำโขงนะครับ นี่พี่น้องเฮา มักแบบใดนะครับมาเลือกมาเบิ่งได้นะครับ ห่างหายกันโดนนะครับสำหรับ เสียปัญญาพี่น้องเฮาไอ้หนุ่ม รถไถพี่น้องครับ ว่ามันปีกลัวหรือบุนี่
ประมาณนั้นนะครับ
ปีกลัวเด้เนาะ
<laughs> ครับหาบ่ค่อยได้ครับหาบ่ค่อยได้
บ่มีควายเนาะ
ครับบ่มีคุย
บ่มีบ่เอาง่ายๆว่าบ่มีควายคุณภาพซะเนาะ
ครับ
หรือว่าขอรอแค่แลเฮาก็ว่าอยากเอามาให้พี่น้องเนาะ
ครับ
มันพัฒนาไปยากเนาะใส่เวลาโดนนะครับ
แม่น คันบ่ดีก็บ่อยากให้ มาเปิดเนาะครับเนาะ
ครับเอามาแนะนำตัวบัดนี้
ครับ สวัสดีครับผมเสียปัญญาคนเก่าแล้วครับ ที่บ้านวังทอง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคามครับ
บ้า เป็นใดพี่น้องเฮานะครับผู้ใดหาควายใหญ่เนาะมีให้น้องมื้อนี้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับ
0 0 8 0 8 7 9
08
0 8 7 9 7 2 5 6 8 1
087 087 9725 681
8 1ครับแล้วเบอร์
ถือกบ่นี่
ถือครับถือครับเบอร์เก่าแล้วครับ
ถือกดิ โอ้ โอ้
นี่แหละครับห้างเหินไปโดนดีๆครับครับ
เป็นทั้งเบอร์ไลน์เนาะ add ไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
ผู้ที่อยู่ไกลก็ add ไลน์มาได้นะครับพี่น้องเฮานี่ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับถ้าเถื่อ อยากเบิ่งหลายตัวแต่ว่าควายเฮาก็หลายตัวอยู่จริงๆแล้ว
ครับ หลายหลายครับหลาย
หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอีพ่อใหญ่เฒ่าพอถ้าพี่น้องที่เป็น FC นะครับที่ติดตามเล่ามาโดนเติบนะครับก็สิฮู้จักอยู่ว่า อีพ่อใหญ่เฮานี่เนาะอีพ่อใหญ่ไส้นะครับ
ครับ
พ่อบ้านพ่อเมียงเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮาควายนี่ ควายเล่านี่สิเครื่องบ้านนี่เนาะ
ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเอามาครับเอามา
นี่นะครับ
บ่มีหม่องไว้ก็เลยเอา
ให้เพิ่นเอาไปเลี้ยง
ครับ
กับปันลูกกันนำ
ครับ
เพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นไปอันนี้แล้วถ้านี่คือนานี่นี่คนเฮ็ดนาเนาะ
ครับเพิ่นบ่มีหม่องไว้
เพิ่นไม่มองไว้เฮาเอากลับขึ้นมาเฮาก็มาแบ่งให้พี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับ นี่พี่น้องเฮามาเบิ่งตัวแรกแหกมาเลย
ครับ
รายละเอียดมาเลยครับ
แม่สาวลูกแรกครับผม ลูกที่สองในท้องไหมครับ
โอ้ลูกแรก
ลูกแรกครับ
จำพ่อว่า แม่สาวลูกแรก
ครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง
ครับ
ลูกแรกตัวไหนตัวนี้ตินี่
โอ้พุ่นครับพุ่น
ใส่ตัวพุ่นดิ
ครับ
โอ้ตัวพุ่น
ครับ
โอ้อันนั้นคือเศร้านมไปครับอันน่ะ
เพิ่งเซานมสองข้ามมือนี่ครับ ลูกเพชรลำโขง
ลูกเพชรลำโขง
ครับ
เดี๋ยวยังเบิ่งลูกเนาะ
ครับ
นี่นะครับเบิ่งแม่ซะก่อนพี่น้องเฮาสูงมาได้ครับนี่
สูง144บ่ขาดครับผม
144บ่ขาดเนาะ
ครับ
นี่นะครับวัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบางหันนะครับวัดแล้ววัดให้พี่น้องแล้วนะครับเพราะว่าเราเอากลับขึ้นมาเราก็ว่าแต่กี้นั่นคือเพิ่นเอาแม่สาวไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
เพิ่นเอาแม่สาวจากเราไปเลี้ยงพี่น้องเฮาแล้วบัดนี้ก็
เพิ่นบ่มีเงิน
เพิ่นบ่มีเงิน
ครับเพิ่นเลยว่าเอาเงินให้แต่สิให้ลูกติดมานำนี่นะ
โอ้แต่แรกว่าสิแบ่งคือแบ่งลูกกัน
แม่นครับ
บัดนี้เพิ่นเอาง่ายๆเลยก็คือเพิ่นอยากได้เงินน่ะเนาะ
ครับเพิ่นยังได้เงิน
ก็คือเฮาซื้อเอาลูกควายเจ้าของขึ้นน่ะเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับก็เลยเอาเงินให้เพิ่นพี่น้องเฮาก็เลยเอากลับขึ้นมานะครับมาได้การอยู่
แม่ก็ทับไปแล้วครับนี่
จักเดือนเหรอครับนี่
ทับได้6 เดือนครับ6 เดือน
6 เดือนเนาะ
ครับ
ตรวจแล้วเนาะ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
โอ้แต่ว่าพี่น้องเฮาหนาตึบนะครับเอายืนให้สวยครับบัดนี้แต่งยืนให้สวยเลยโอ้พี่น้องครับเบิ่งอ่างดีเนาะ
ครับ
ขาหลังครับแนวควายสิเลี้ยงธรรมชาติได้ครับเนาะ
เพื่อผูกกินหญ้าซื้อ
ก็สิบ่เป็นทาเป็นหยังปานใดหรอกเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าอ่างดีพี่น้องเฮาเอาปล่อยเป็นธรรมชาติมั้งครับบัดนี้ปล่อยเป็นธรรมชาติมั้ง
กินหญ้าอย่างเดียวครับ
อันนี้คือกินหญ้าอย่างเดียวเลย
ครับ
กินหญ้ากินเฟี้ยง
ครับบ่ได้มีหัวหันจักเม็ดเลยครับ
บาดพี่น้องเฮาวันนี้ผมถ่ายไก่เด้อพี่น้องเด้อผมบ่ได้ถ่ายไก่นะครับถ่ายไก่ให้พี่น้องเห็นนะครับมันจะบืนไปหาลูกต้น
ครับ
ไปเลยครับผ่านไปเลย
เบิ่งเลยครับรับประกันตำนี้
รับประกันตามนี้ให้
ครับ
อันนั้นเป็นจุดเด้อครับเป็นจุดเด้อยัง
มดแดงกัดครับมดแดงกัด
โอ้
ลามเต้หมมันมีมดแดง
โอ้มดแดงสมเฮานี่ติ
ครับ
อ๋อลามใส่ห่มใหม่เนาะ
ครับ
โอ้นี่นะครับเอามันเศร้าตัวนั้นน่ะ
ครับมันเศร้าหรอครับ
มันเริ่มเจ็ดขวดิเนาะ
ครับผม
โอ้ผมเบิ่งแต่แรกผมนึกว่าหอยขั้นบ่แม่นมดแดงเนาะ
มดแดงครับ
โอ้หนาพี่น้องเฮาแม่ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกแรกลูกกับเพชรลำโขง
ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับตัวผู้ครับผม
แล้วบัดนี้ตัวในท้องนี่ครับเพชรลำโขงกัน
ทับเพชรลำโขงไว้กันครับผม
เอานี่พี่น้องเฮาโอ้ใหญ่อ่างเด้อพี่น้องเด้อ144บ่ขาดเนาะ
ครับ144บ่ขาดเลยครับผม
เบิ่งพี่น้องครับ ก็คือช่วงนี้มันบ่มีเฮาบ่มีหม่องผูกเนาะ
ครับ
บ่มีหม่องผูกหม่องเลี้ยงปานใดนะครับ
จักหน่อยก็สิมันยามเฮ็ดไร่ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ว่างเลยเดี๋ยวยินข่าว
โอ้ยมันเน่าคัก
มันเน่าคัก
ครับ ซื้อบาทกว่านี่เลย
เดี๋ยวนี้น่ะ
ครับ
ห่วยเป็นตะวาว่าสันพากันปลูกอะไรของหันเนาะ
ว่าสิเอามาให้กล้วยกินอยู่
เออแม่นนี่เนาะ
ครับ
เป็นตาเอามาบดแล้วตากไว้ทางงัวควายนี่เนาะ
ครับผม
มันถือโพดเนาะ
ถือว่า
วางตอนช่วงวางหนึ่งคือว่า3 บาทกว่าพุ่น
โอ้ยว่างันในรถจอดตอนนี้ฮอดบ้าน
ที่
ครับ อังหลายครับผม
อังหลายบัดนี้เพิ่นจังซื้อถือบัดนี้
ครับซื้อบาทกว่าก็ได้ขายครับมันเอาไว้บ่ได้เนาะ
อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเฮานะครับนี่ล่ะพี่น้องเฮาเกษตรกรเพิ่นว่ามันเฮ็ดได้ยั่งยืนอยู่พี่น้องครับแต่ว่าให้รวยก็บ่รวยไปดอกพี่น้องครับ
ครับ
เพราะว่าฮอดยามสิเจ็บสิเกี่ยวจังซี่ก็ เพิ่นก็กดเอาราคาซะเนาะ
งานครับ
นะครับด้วยกลไกตลาดพี่น้องเฮา เอาเข้ารายการควายบัดนี้
ครับ
แน่นอนอีหลีพี่น้องเฮาเว้าสัพเพเหระไปนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ้านนี้แม่ลูกแม่ร้อยแม่ลูกแรกแม่144บ่ขาด
ครับ
ถ้าแม่ก็นี่ก็สิ144 15เนาะ
เปิดเบาๆครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
95ครับผม
แม่
สัมผัส3ตัวเลยครับนี่ครับ
เอาแม่นอีหลีเด้อเนาะ
ครับ
แล้วแม่ใหญ่พร้อมเนาะ
แม่ยี่พร้อมไหมครับผม
ป๊าดพี่น้องเฮาแล้วหน้าเขาพี่น้องเฮากลมลงนะครับ
ครับ
โอ้ยทางเขาเปิดสวยนะครับเบิ่งเนี่ย พูดนะอันนี้คือควายเล่าเก่าเลยเห็นบ่
ครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นควายเล่าเก่าบ้านเฮาเลยเห็นบ่เนี่ย
ครับ
เบิ่งพี่น้องเฮาแต่สดนะครับแล้วก็งามพร้อมพี่น้องครับเนี่ยเล็บดีเนาะ
ครับเรียบดี
เบื้องหน้าตาทางเขานะครับเบื้องเล็บเพิ่นเล็บบักใหญ่นะครับเล็บใหญ่ขาใหญ่อันนี้คือควายไว้ล่างเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขี้ตมเป็นฉี่เป็นขี้ตมอยู่ขานะครับเต็มเลย
ครับ คอกมันก็จืดนิดหน่อย
ยามฝนเนาะ
ครับ
นี่นะครับ โอ้งามพี่น้องเฮาถือว่าได้การอยู่นะครับพูดนะ ถ้าแม่นเฮาได้จับได้ฝึกได้โยงได้หยังดีๆนี่มันสิยืนงามเด้อครับเนาะ
ครับยืนงามแล้วครับผม
เอาจับยกมั้งครับบัดนี้จับเข้าหน้ามันงามๆมึง ไอ้นั่นก็มาทุดดัก
ครับ
โอ้นี่ล่ะพี่น้องครับงามงามถือว่าได้นะครับอัตลักษณ์งามนี่ตาแต้มบักอย่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับตาแต้มใหญ่ๆพี่น้องเฮา
เข้ากันนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับไอ้นั่นดุดดากมันจุงอีก <laughs> จุงมาจุงมา
มันก็พอกัน
95,000ได้ครับเนาะ
ครับ
95,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮาพุ่นบ่ธรรมดาเลยเอาผูกไว้บัดนี้ไปเบิ่งลูกเอาลูกมันคือว่ามาหาแม่วะ ไปเอาลาไป โอ้ลูกแม่พี่น้องเฮา โอ้โห ตันเป็นตันเลยแยกบ่เนี่ย แยกว่ามีพี่น้องอยากแยกบ่
แยกครับแยก
จังโทรมาถามเนาะ
จึงโทรมาคุยเอาครับผม
สูงกับสิได้เล่า120กว่าบ่เหรอ
ประมาณนั้นละครับ
โอ้แต่ว่าใหญ่พี่น้องเฮา แม่เพิ่นกินหญ้าอ่อนน่ะเป็นได พี่น้องครับเบิ่ง ดอกเขาใหญ่เนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ดี ตันนะครับ ตัวนี้ แสดงว่าน้ำนมแม่เพิ่นดีเนาะ
ครับครับ
เอาสวนเข้าให้แล้วพี่น้องเฮา
ครับ
อยากแยกก็แยกได้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังไปหาแม่ นี่พี่น้องเฮา ได้มัดสุนานะครับ ได้ทั้งสองหนาได้รอ ได้รอได้อ้วนเนาะ
ครับ
ได้รอได้อ้วนนะครับ เนี่ย ได้เหือกได้ตันนะครับ ลูกไส้เพชรลำโขงเนาะ
ครับลูกชาย
ยังรอพี่น้องเฮา นี่นะครับเพิ่นเปิดไป95,000แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับแล้วแม่เพิ่นก็สูง144 45เนาะ
ลูกได้8 เดือนนี่ครับ
ลูกได้8 เดือน
ครับ
ป๊าดกระถูขาหลังไหมพี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งขาหลังเพิ่นครับอย่างไงพี่น้องเฮา โอ้ โห เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ ว่าหันบ่เขามาหาแม่ ข้ากินหญ้า อันนี้ได้เอาหัวอาหารให้บ่ครับนี่
บ่ครับบ่มีครับหัวอาหารบ่ได้กินหรอกครับ
<laughs> อยู่นี่บ่ต้องถามสิ
แม่นครับบ่ต้องถามเลยครับ
อยู่นี่บ่ต้องถามเรื่องหัวอาหารพี่น้องเฮานะครับ อันนี้คือเรื่องธรรมชาติโดยแท้ๆเลย เบิ่งเอาพุ่นแม่เพิ่น อ่างหนาเลิกนะครับ ตัวนี้งามเด้พี่น้องเฮานี่ ได้การเด้พุ่นหน้าตาหวานนะครับ หน้าตานี่ผมว่าเบิ่มพันล้านนะครับเบิ่งเลยพุ่นทรงเพิ่น ทรงดีแห้ง เอา 95,000ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรีบ่อีสานนี่
ส่งฟรีครับส่งฟรี
ส่งฟรีเลยเนาะ
ครับครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องเฮา รายละเอียดมาเลยครับ
ลูกเจ้าไม้ครับผม
ลูกไส้เจ้าไม้
ครับ
โอ้คือใหญ่แท้ครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง137กับ37 38นี่แหละครับ
ประกันเลยเนาะ37เนาะ
ครับประกัน
อายุเพิ่นเลยครับ
ปี2 เดือนครับผม
ปี2 เดือน เขากลมๆเนาะ
ครับ
เขานี่กลมริบเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ แต่ว่าขานี่เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่มาได้ครับนี่
แม่สูง147ครับผม
โอ้ ป๊าดโถ
ตัวล้มๆเลยนี่ครับหนังหนา
ป๊าดย่านเลยพี่น้องเด้อหนังรัวๆเลยพี่น้องเฮา ปี2 เดือนสูง137
ครับ
เกิดจากแม่สูง
147ครับผม
147นะครับแล้วนี่แม่เพิ่นอยู่ไสครับนี่
แม่ขายไปวันครับบึงกาฬ
โอ้ขายไปหมู่บ้าน
ครับ
ไปบึงกาฬ
ครับ
โอ้ที่ว่าให้อันตัวที่โทรบอกผมไปส่งกันติแต่ว่าผมบ่ได้ไปเห็นบ่
ครับ ครับครับผม
โอ้ นี่นะครับ ป๊าดพี่น้องเฮาเปิดจักบาทไปเอาราคาก่อนจังสิย่างอ้อมเบิ่ง
เปิด53ครับผม
53
ครับ
ห่วยโอ้ย <laughs> ป๊าดเบิ่งกีบเล็บซะกันเด้อพี่น้องเด้อเอาได้ราคาเด้อพี่น้องเด้อได้ราคาแล้วมาเบิ่งรายละเอียดบัดนี้ เบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเบิ่งตีนใหญ่เนาะ
ครับ
ตีนใหญ่เบิ่งเอิกนะครับบัดนี้หนังรวมๆนะครับ พี่น้องเฮาตัวนี้ เอาเบิ่งหน้าตาทางเขานะครับโอ้ เอาพี่น้องเฮาน้องคิงคองนะครับไอ้นี่
ครับ
น้องคิงคองนะครับ เบิ่ง น้องไส้ของคิงคองเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
ลูกไส้เจ้าไม้นะครับยางใหญ่เลยพี่น้องเฮา ป๊อดตัว พูดน่ะเพิ่นยืนน่ะ พูดน่ะ พี่น้องครับเบิ่งเพิ่นยืนบัดนี้
ครับ
โอ้หนังแม่เนาะลำตัวนี่ถ้ามันอ้วนมากบ่เป็นสีเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งลำตัวเพิ่นเด้อพูดน่ะ 53,000ว่าติ
ครับ 53,000ครับ
โอ้ ตัวนี้พี่น้องเฮาเอาตำหนิมีบ่ครับเนี่ย
บ่ครับรับประกันตำหนิเลยครับ
โอ้คันมันอยู่ฟาร์มใหญ่พวกนี้เนาะ
ครับ
ถ้าเพิ่นเลี้ยงดีๆเนาะคืออีกครั้งเนาะ
แม่นครับผม อนาคตนี่150กว่าได้ครับครับ
มันบ่อยู่แล้วเลย <laughs> เอายืนเลยครับเดี๋ยวขอเบิ่งไข่เพิ่นหมุนหมุนหมุนขึ้นมาไหมอยู่ขึ้นมาไหม ขอเบิ่งไข่เพิ่นครับกันนะ โอ้ไข่ดีเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ ไข่หน่วยใหญ่ดีเนาะ
ครับ
หน่วยใหญ่ดีพี่น้องเฮาเสมอนะครับบ่บิดบ่เบี้ยวเลย นั่นอย่างงามเลยพี่น้องเฮา เบิ่งแข้งขาเพิ่นนะพี่น้องครับ เบิ่งท่าเพิ่นยืนพี่น้องครับ โอ้ขาหลายขายาวพี่น้องครับตัวนี้ บ่ธรรมดาเลย พุ่นไหม เอาปล่อยมาครับบัดนี้ ปล่อยธรรมชาติมาครับบัดนี้ เบิ่งท่าเพิ่นยางนะครับ เพิ่นเป็นเสียกเพิ่นเจ้งเสียกไหมครับนี่
บ่นี่ครับบ่เป็นเตียกอยู่
เพิ่นเจ้งเสียกกันเนาะ
ครับ
ป๊อดพี่น้องเฮาหนังรวมๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้นะครับพันธุกรรมของเจ้าไม้เกิดจากแม่147นะครับมาเบิ่งข้างเพิ่นพี่น้องเฮาข้างย่านๆเลยเนาะ
ครับ
ข้างย่านเลยพี่น้องครับ เขานี่กลมๆเลยเด้อพี่น้องเด้อกลมริบนะครับเบิ่งเลย พุ่น พันธุกรรมซุ่มหมู่นี่เพิ่นตั้งเขายาวไว้นี่เนาะ
ครับมันก็กล้วยสายเขาเนาะครับเนาะ
สายเขาแม่นครับแม่น
ครับ
ควายเพิ่นสายเขาพี่น้องเฮา
ครับ
เบิ่งแต่มันลูกลุงเพชรแห้งคักเด้อพี่น้องเด้อควาย10 เดือนผมว่ามันปีกว่า <laughs> ยาวแปะขายแขนพุ่นเว้ย <laughs> ศอกกว่าแม่ผมเอาไปแทกเบิ่งแม่ อันโตที่อยู่นำมันเสียต่ำลังกาฟาร์มแม่
ครับ
ควายน้อย น้อยๆนึงจังได๋จังไปเขาหลายหลายเนี่ยเอาศอกไปแทกเบิ่งแล้วป๊าดห้อมขาแขนอยู่สนอกว่า
สายเขาคุณ
สายเขาเพิ่นเนาะซุมื้อนี้ควายไอ้เชิญเจนใหม่เนาะ
ครับ
มันเป็นแบบนี้พี่น้องครับโอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวหนึงแนะนำเลยเบิ่งหนังเบิ่งหนัง พูดนะครับย่อนๆเลยตัวนี้ รวมๆเนาะ
ครับ
เกิดจากแม่147ก็ถือว่าเป็นแม่กลางๆเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้ต้องใส่ว่าแม่กลางพี่น้องเฮาแต่ว่า 3-4 ปีขึ้นหลังเพิ่นเอิ้นแม่ใหญ่นะครับ
ครับ
เบิ่งพูดได้การขนาดเลย 53,000 ตำหนิบ่มี
53,000 ครับ บ่มีครับผม
ส่งให้ฟรีอีสานคือเก่า
ครับส่งคือเก่าครับส่งคือเก่า
หูเชื่องดีเด้ครับเนาะ
ครับ
เบิ่งปากเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งปากปากใหญ่ดังใหญ่นะครับแล้วหน้ารอนะครับพี่น้องเฮาทางเขาดีรอเลยพี่น้องเฮาพูด โอ้ย ฮู้
ครับ เอาไปจับสัตว์ก็ได้ครับผม
เอาไปจับสัตว์ก็ได้ เอาอนาคตพ่อพันธุ์ก็ได้
ครับ
ใหญ่ขึ้นมาไว้ถ้ารับผสมให้พี่น้องก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
พอได้พัฒนากระดูกกระเดี่ยวเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วเนื้อหนังนั่นพี่น้องปั้นเอาพี่น้องครับ ได้กระดูกโครงสร้างมาปั้นเอา นี่แน่นอนขนาดเลย เอา จังใดยังโทรมาสอบถามนำลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็ยังโทรมาสอบถามนำเพิ่นนะครับ อีกรอบนะครับ เบอร์โทร
087 972 5681 ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ เอา เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
ครับผม
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เอกสารมีทุกตัวป่ะนี่
มีครับ มีครับ
มีทุกตัวเนาะ
ครับ
เอา แต่ว่าฝนรินเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาจังแอดไลน์มาเบิ่งเนาะ
ครับ
ถ่ายจากเบิ่ง
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่ารับประกันเลยว่ามี
มีครับ
นี่นะครับ ป๊าด สูง 137 แล้วพี่น้อง สิ 140 แล้ว เบิ่งดวงหนังคอเพิ่น ป๊าด คือเลี้ยงดีดีคักที่ตัวนี้เนาะ
ครับ
พวกนี้อ้วนยั่วอยู่พี่น้องเฮา อู้ย ดีขนาดเลยพี่น้องครับ สำหรับวันนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ